ขอเสียงให้กับคนรักแกงส้มอีกหนึ่งรอบได้ไหมเอ่ยโอ้โห
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทำไมแบบว่าตอนหนูขึ้นมาไม่ดังอย่างนี้บ้างเลย <laughs> นะคะอ่ะเป็นยังไงบ้างคะแฟนคลับน่ารักเดี๋ยวให้ทานน้ำก่อนเออ
โอ้ย ต้องบอกว่านี่มาครั้งแรกนะครับที่นี่นะฮะอยากมาอีกเรื่อยๆเลย
เออ เป็นยังไงแกงส้มน่ารักไหมคะ รู้สึกอบอุ่นไหมคะวันนี้แฟนคลับเยอะมาก
มากครับผม คือไม่คิดว่าคนจะแน่นขนาดนี้นะครับวันนี้ต้องบอกว่าขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มาใครแบบเดินช้อปปิ้งอยู่อย่างนี้หยุดมาฟังเพลงกันนะครับขอบคุณ
อ่า
ขอบคุณมากจริงนะครับหวังว่าจะมีโอกาสได้มาร้องเพลงให้ฟังอีกครับผม
ค่ะแล้วก็วันนี้ค่ะกับ Tesco Lotus นะคะช็อปสนุกชิมอร่อยวันนี้ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าแล้วก็ร้านอาหาร คุณแกงส้มได้ไปแบบว่าช้อปปิ้งหรือว่าไปชิมอะไรบ้างหรือยัง
คือต้องบอกว่าเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่เนี่ยมีของเยอะอยู่แล้วนะฮะต้องบอกว่าจริงๆโลตัสเนี่ยมีอยู่เยอะมากมายนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของให้ช็อปเรื่องของให้กินมีแน่นอนนี่เดี๋ยวแฟนคลับมานี่เดี๋ยวเขาจัดเต็มแน่นอนวันนี้
อ่า ด้านหน้าค่ะด้านหน้าด้านหน้าฟินเลยใช่ไหมคะฟินมากเลยเนาะตอนตอนคอนเสิร์ตนะคะ
นี่น้องข้างหน้านี่คือไม่รู้ว่าน้องฟังรู้เรื่องเปล่าแต่น้อง น่ารักมากนะฮะ
<laughs> น้องแบบเอาหนูขึ้นไปเถอะค่ะพี่คะหนูอยากขึ้นเวทีอย่างนี้เลย
เออน่ารักมากจริงครับผม
นะคะอ่ะนะคะก็วันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศดีๆที่น่ารักเนาะแล้วก็อบอุ่นมากๆเลยก็เดี๋ยวโอกาสนี้ค่ะเดี๋ยวให้คุณแกงส้มเซลฟี่
ครับ ได้ครับ
นะคะกับแฟนคลับทุกๆท่านเลยนะคะเดี๋ยวขอทีมงานมาเซลฟี่หน่อยได้ไหมเอ่ย
อ่า ฝั่งนี้นะ นั่งก่อนนั่งก่อน ชูไม้ชูมือนะครับผม
ชูไม้ชูมืออ่ะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เย้ อ่ะขออีกหนึ่งช็อตค่ะหนึ่งสอง
หนึ่งสองสามเฮ้
สาม โอเคนะคะเราก็
โอเค ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวตอนนี้นะคะแกงส้มจะยังไม่ไปไหนเนอะนะคะเดี๋ยวรอบนี้ค่ะขออนุญาตนะคะเรียนเชิญผู้บริหาร Tesco Lotus Extra Plus Mall สาขา Srinakarin คุณสุรเชษฐ์จันทมิตรค่ะขึ้นถ่ายรูปนะคะเซลฟี่คู่กับแฟนคลับแล้วก็คุณแกงส้มอีกหนึ่งครั้งขอเรียนเชิญค่ะ อ่ะเดี๋ยว โอ้ย ทีมงานคะเดี๋ยวขออนุญาตค่ะนะคะ คุณแกงส้มแล้วก็คุณสุรเชษฐ์เซลฟี่อีกหนึ่งช็อตด้วย นะคะด้านหลังค่ะ ยืนหน้ายืนตาเข้ามาได้เลยนะ โอเคค่ะแล้วก็สำหรับนะคะหลังจากหมดจากช็อตนี้ไปค่ะเดี๋ยวขอเรียนเชิญนะคะคณะทีมงานผู้บริหารขึ้นถ่ายรูปคู่กับป้าย Black Dog ด้วยค่ะขอเรียนเชิญค่ะ นี่ก็จะมีการถ่ายรูปกันนะคะแล้วก็หลังจากนี้ค่ะเดี๋ยวจะมีอย่างที่บอกนะคะผู้โชคดีของเราทั้งสิบท่านนั่นเองขอบคุณมากนะคะทั้งคุณสุรเชษฐ์และทีมงานผู้บริหารด้วยเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะขอบคุณค่ะเอาละค่ะแล้วก็คุณแกงส้มค่ะเมื่อตอนเช้านะคะขอไมค์ด้วยค่ะนะคะเมื่อตอนเช้าเรามีการหาผู้โชคดีไปแล้วสิบท่านสำหรับจะได้ขึ้นมาแบบกระทบไหล่กับพี่แกงส้มเลย
โอ้ เธอขึ้นมาถ่ายรูปด้วยกันงี้
ขึ้นมาถ่ายรูปด้วยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะมีสิบท่านอยู่ด้านนี้
เออ โอ้มาแล้วด้วย
มาแล้วด้วยนะคะตรงนี้
โอ้โห
วี ไอ พี เลยเมื่อสักครู่นี้แบบเกาะขอบเวทีเลย
ถูกต้อง
นะคะอ่ะ
นี่ขึ้นมาข้างบนเลยนะฮะ
ใช่ค่ะขออนุญาตนะคะเรียนเชิญทีละสองท่านละกันเนาะจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาสองคู่แรกนะคะเป็นคุณเมย์แล้วก็น้องเมย์นั่นเองค่ะเดี๋ยวจะให้ถ่ายรูปเซลฟี่นะคะ
ได้ครับผม
เมย์น้องเมย์แล้วก็พี่เมย์ อะไรจะ วี ไอ พี ขนาดนี้บอกแล้วเมื่อเช้าให้รีบเอาใบเสร็จมายื่นเป็นยังไงล่ะนะคะขอบคุณค่ะ ด้านนี้เลยจ้ะลูกนะคะท่านถัดไปนะคะอีกสองท่านค่ะเป็นคุณแอนแล้วก็คุณข้าวสวยเรียนเชิญค่ะ โทรศัพท์อยู่ไหนคะลูกให้ทีมงานได้เลยนะคะน้องบอกว่าไม่เป็นไรไม่เอาโทรศัพท์ขอได้แค่กอดก็ดีใจแล้วเออ ยืนตัวเก่งกันเลยทีเดียวอันนี้ดีใจหรือตื่นเต้นคะลูกนะคะอ่ะอีกสองท่านค่ะนะคะเป็นคุณมิ้นแล้วก็คุณแพรวค่ะ หลายๆท่านบอกว่าเอ๊ะขึ้นมาได้ยังไงสิบท่านนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นผู้โชคดีสิบท่านที่นำใบเสร็จเนี่ยมายื่นให้ข้างเวทีเร็วที่สุดเป็นสิบอันดับท่านแรกนะคะก็จะได้สิทธิสิทธิพิเศษแบบนี้แหละ วี ไอ พี มากนะคะอ่ะต่อไปค่ะเป็นคุณอ๋อยแล้วก็คุณนันทนาค่ะฝากมือถือให้กับทีมงานได้เลยนะคะ อันนี้บางท่านก็มารอตั้งแต่เช้าเลยนะห้างยังไม่เปิดเลยเอาสินะคะ อ่ะเดี๋ยวดูกล้องตัวเองด้วยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นคุณตุ้ยนะคะแล้วก็คุณเสาวนีค่ะสองท่านสุดท้าย นะคะโอ้คุณพี่ลนมากเลยนะคะอย่าลนค่ะอย่าลนนะคะ อ่ะเป็นคุณตุ้ยนะคะคนไหนตุ้ยคะลูกนะคะเป็นชายหนุ่มหนึ่งเดียวของเราวันนี้ นึกว่าจะมีแต่สาวๆ เรียบร้อยขอบคุณมากค่ะขอบคุณผู้โชคดีของเราทั้งสิบท่านด้วยนะคะก็ ขอบคุณแกงส้มมากๆเลยที่วันนี้มาสร้างสีสันเนาะแล้วก็ความสนุกสนานให้กับพี่น้องชาวศรีนครินทร์ทุกท่านด้วย
ครับผม
แล้วก็ก่อนจากกันไปค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตให้ช่วยแนะนำผลงานตอนนี้กำลังจะมีอะไรออกมาบ้างแล้วก็ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ด้วย
ได้ครับก็ตอนนี้นะครับเอ่อมีจะมีละครนะครับเรื่อง Sorry I Love You นะครับผมทางช่องวันนะครับก็น่าจะได้ดูกันประมาณปีหน้านะครับผมก็เร็วๆนี้นะครับฝากติดตามด้วยแล้วกันแล้วก็ฝากติดตามผลงานเพลงนะครับปีหน้าคิดว่ามีเพลงออกมาให้ได้ฟังแน่นอนครับผม
สุดท้ายสุดท้าย Instagram ไอ จี คาดว่ามีคนติดตามอยู่แล้วแหละแต่แบบจะได้ยอดอ่า
ครับผม ได้ครับได้ครับใครที่อยากเอ่อเข้าไปดูนะครับเอ่อ ไอ จี ของผมนะครับผมก็ K A N G S O M K S นะครับผมงั้นเข้าไปดูได้ครับผม
ไปกดติดตามไป follow กันได้
ครับผม
นะคะวันนี้เป็นเกียรติอย่างมากค่ะขอบคุณแกงส้มด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับทุกคนนะครับเจอกันนะครับ